แอดมินพามาดูน้ำท่วม ปกติตรงนี้มันจะมาประมาณเดือนตุลาไปปลายตุลาแต่ปีนี้มันมาเร็วมาก นะฮะตอนนี้วันที่ 28 นะฮะ กันยานะฮะถ้ามาน่าจะมาก่อนหน้านี้แต่ว่าวันนี้พายุเข้าก็จะมาประมาณตอนตี 3ตี 4นะครับหลังจากดูวอลเลย์บอลเสร็จนะฮะก็จะตกปล่อยๆนะครับ นะฮะ ตอนนี้ก็ท่วมหมดแล้วนะครับ เรียกว่า ถ้าจาก ฝั่งเวียดนามเข้าลาวมา อีสาน นี้นะ ไม่น่าจะเป็นพายุโซนร้อนเพราะน่าจะเป็น depression มากกว่า ลมยังไม่แรง ต้องรอดูแบบ วันถัดไปนะครับ วันถัดไปอาจจะ แรงกว่านี้อันนี้น่าจะวันแรกนะครับ ประมาณตามคำพยากรณ์ของ เขานะครับผมไม่รู้ว่าลมแรงไหมก็ไม่แรงมากนะ แล้วก็ลมก็ยังโอเคประมาณ นี้นะครับตรงนี้จะเป็น ที่ลุ่มนะฮะของฝายกั้นน้ำนะ ก็จะ เป็นที่โล่ง มีลมค่อนข้างจะ แรงนิดนึงแต่ว่าโดยรวมแล้วก็ ถือว่ายังไม่แรงมาก นี่ก็เริ่มเป็นฟ้าแล้ว ระดับ ที่ท่วมนะฮะ ถึงถนนนู่นแหละครับแต่รถก็ยังสัญจรไม่ได้นะฮะเส้นนี้นะฮะ กันทรารมย์ สัญจรได้ ออกมาให้ดูนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ บ้านหลังนั้นนะท่วมแน่นอนฮะสัตว์สีฟ้าเห็นไหมฮะ ท่วมแน่นอนนะฮะแล้วก็สร้างไว้งั้นแหละฮะสร้างให้น้ำท่วม ตรงนู้นก็เป็นบ้านคนนะ ขึ้นไปนิดหน่อยก็เป็นเรียกโคกเจริญแล้วก็ไม่น่าจะท่วม เป็นที่สูงนะครับ